มาแล้วมาแล้วหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม สาดก็มาแล้วครับสาดก็มาแล้วรถก็มาแล้วครับผม รถก็มาแล้วนี่ครับเอาเด้อระวังสวงไผสวงมันเด้อพี่น้องเลย ครับผม ครับผม วันนี้ที่บ้านวัดใหม่โพสีครับผม วัดใหม่โพสีครับ งานกฐินครับพี่น้อง งานกฐินงานกฐิน งานกฐิน ศาสตร์ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย จองแล้วจองแล้วจองแล้ว เนี่ย เนี่ย ป่าสาครับป่าสาจอง ป่าสาเพิ่นจองแล้วเด้อมองนี่ ครับ มองนี่เด้ ชวนครับโอ้นายกบ่นี่ชวนจองคือกันครับนี่ก็ได้ อันนี้ผู้ใดของผู้ใดบัดนี้ของผู้ใดบัดนี้
เอาลูกมาติดเลยค่ะ
โอ้ลูกมาติดเลยเบิ่งก่อนนะเบิ่งลูกคนงามก่อนนะจองแล้วนี่โอ้เพิ่นเอาลูกเพิ่นมาติดเลยครับนี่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  โอ้ยมีแต่ผู้งามสี่สาว จองแล้วนี่ก็จองแล้วคือกันครับ นี่ก็จองแล้วคือกันครับผม โอ้จองแล้ว จองแล้ว
แม่นเบิดเลยนี่หมอลำ
มีแต่กับบ้านนี่เบิดบ่นี่
หมอลำลูกประทาบริเวณนี่แม่นเบิดเลย
โอ้
แดนเซอร์สิมามาแรง
หมอลำสีอีหยังนี่ หมอลำสีลูกพระธาตุทีมงานหมอลำบ่ครับ
หมอลำลูกพระธาตุ จ้าหมอลำแดนเซอร์สิมามาแรงแม่นเบิด
โอ้หมอลำสิมาเบิ่งหมอลำพี่น้อง
หมอลำลูกพระธาตุพรุ่งมืออื่นเพิ่นซ้อม
โอ้หมอลำลูกพระธาตุ
วันที่สิบเก้าออกงานไปลำอยู่พังโคนจ้า
โอ้เพิ่นสิมาเบิ่งครับ
เพิ่นมาแต่เมื่อนี้แหละเพิ่นมาเบิ่งตามนี่
หมอลำลูกพระธาตุยายสีโอ้นี่เด้นี่เด้
อันยายสีน่ะเป็นแม่ครัวเด้อ
โอ้ยายสีมีมีขั้วมีเบอร์โทรพร้อมนี่เด้อเอ้าเอ้านี่เบอร์โทร
จ้า อันนี้แม่ครัวเบอร์โทรแม่ครัวกันอยากได้หมอลำกับติดต่อแม่ครัวก็ได้
อืม โอ้ เอฟ ซี สาวหน่อยเพชรบ้านแพงครับผมอันหมอลำนี่เพิ่นอยู่ไสครับ
จ้า อยู่อัน บ้านต้องนี่จ้ะ
โอ้อยู่บ้านต้อง
สำนักงานเพิ่นอยู่บ้านต้อง
เป็นเป็นหมอลำหมู่หมอลำ
บ่หมอลำใหญ่เลยแหละ
หมอลำใหญ่เลยบ่
หมอลำเรื่องตะโกนนี่แหละจ้ะ
โอ้หมอลำเรื่องต่อกรลูก
ลูกพระธาตุแต่ก่อนเนี่ยเป็นพ่อนิมิตเพิ่นเปลี่ยน
ลูกพระธาตุ โอ
พ่อนิมิตมาค้นศิลป์มันนี่เพิ่นเปลี่ยนแล้ว
โอ้ โอ้ครับเพิ่นงานเพิ่นหลายบ่
นำโดยหัวหน้ามิตรมงคลชัยจ้ะ
เพิ่งเพิ่งสิเปิดวงแม่นบ่ครับ
โอ้ยเพิ่นเปิดหลายปีเลยได้จ้ะ
บ่หมายถึงว่าฤดูกาลนี้ครับผม
จ้า
อืมเพิ่งเพิ่งสิเปิดวง
มาแต่เช้าสิกลับเลยเด้อบัดนี้ <laughs> เมื่อ้อาบน้ำจังสิมาใหม่
โอ จักคนละนี่พดปูไว้นี่นะจักคนละนี่
หลายคนอยู่จ้ะแม่นเบิดแดนเซอร์มาเบิดจ้ะ
โอ้โหจักคนครับทั้งเบิดคณะนี่ถึง
สองร้อยกว่าชีวิต
โอ้ยพี่น้องสองร้อยกว่าชีวิต
จ้ะต้องคน
รถบัสรถบัสสามคัน
ต้องคนบอกคนบอยจ้ะ
สามคันผมบอกรถบัส
จ้ะ
โอ้สามคันสี่คัน
รถทัวร์อีกรถขนสุดอีก
อืมครับผมฝากพี่น้องเด้อหมอลำลูกพระธาตุนำนำทีมโดย
หลายอยู่ทีมงานนะจ้ะ เพิ่น เพิ่นสีส้มใหญ่วันที่สิบเจ็ดอยู่บ้านต้อง
ผู้ใดผู้ใดนำทีมครับนักร้องดังหมอลำดังคน
มิตรมงคลไซจ้ะ
โอ้มิตรมงคลชัยครับผมฮู้ว่าพี่น้อง
จ้ะ
ผมผมบ่รู้เด้พี่น้องฮู้บ่เด้อ
เพิ่นฮู้อยู่ดอกว่าพอนิมิตตะกี้นะอันนี้เพิ่นเปลี่ยนแล้วจ้ะ
เออคอมเมนต์มาผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาครับผม
สิกลับกันเด้อจ้ะเด้อวันนี้
จ้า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 
มื้อแลงสิมาใหม่
ครับผม
มาปูสาดแต่เช้าๆมาถ่าไว้ที
โอ้ครับครับ เอา หมอลำใหม่ครับพี่น้อง มาปูมาปูมาปูจองจอง จองจองโลดจองนี่ละนี่เนี่ยคนที่ถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ของเจ้านี่ อืมทหารนี่นี่ทหารนี่นี่ อืมอายเขาเราเรารูปรอครับเราบ่ออกกล้องเอาบ่บ่เราออกกล้อง อืมเราบ่ออกกล้องครับผม เอามาเบิ่งทีมงานเฮาบ่หลับบ่นอน อืมเอา ข้านไฟขึ้นแล้วพี่น้อง คานไฟขึ้นแล้ว เถียงกันแล้วพี่น้องเถียงกันแล้วมานับกัน สวัสดีจ้า นั่นโอ้สาวบ้านใดเนี่ย สาวบ้านนี่บ่
สาเรนูจ้า
สาวเรนูนครพนม <laughs> สาวเรนูพี่น้องงามเนาะ สาวเรนู อยู่กับนี่หรือว่ามาแต่กรุงเทพมากับกฐินครับ
มาแต่บ้านมาปูสาดอยู่พี่
โอ้มาอยู่บ้านมาปูสาดอยู่นี่พี่น้อง เอ่อ คือปูไก่ลำโพงซับเถอะล่ะครับ
มาก
สิบ่เสด็จบ่ โอ้บ่ได้นั่งดอก เสื้อผมโหลดบ่ได้นั่ง
แม่นบ่ได้นั่งดอก เตยอย่างเดียว
อืม เสด็จอย่างเดียวครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นให้เสด็จเพิ่นบ่ให้นั่ง เทิงเตยเทิงทุกอย่างเลยครับผม ล่ำนี่บ่บ่กี่ฉากครับผมนอกนั้นมีแต่เสด็จอย่างเดียวรับรองว่า เอฟ ซี บ่ได้นั่งแน่นอนครับผม เตรียมยาหนวดมาหลายๆโหลด
มีคนละล้างเลย
อ้อมสังกะสีพี่น้องบัตรละร้อยถามเพิ่นแล้วบัตรละหนึ่งร้อยบาทครับผม ก็คือรายได้เพิ่นเก็บรวบรวมถวายวัดครับผม ถวายวัดรายได้นะครับผม แต่ว่าเงินกฐินนี่น่าจะมาจาก ญาติพี่น้องเนาะ บ้านไทบ้านเพิ่นไปทำงานอยู่กรุงเทพกันรวบรวมกันมาเฮ็ดบุญกฐินครับผมกลับมาบ้านเกิดครับพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับผม ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ บุญกฐิน บุญใหญ่ครับ บุญกฐินบุญใหญ่ครับ บุญกฐินบุญใหญ่ โอ้ล่มบนซ่อนล่มเด้พี่น้องเอ้ย แต่สถานที่มันโอเคเลยแหละครับบ่มีคำว่าไงครับพี่น้อง หญ้าเขียวเลยครับผม รถก็บ่มีลื่นรถก็บ่มีจมครับผมโอ้แจ๋ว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  อืม เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถทัวร์ในเด้อมื้ออื่นครับสามร้อยห้าสิบกิโลครับ เดินทางจากจุดนี้ครับไปที่อำเภอสังขะ ครับผม ใช้เวลาเดินทางต้องมีแล้วครับผมหกถึงเจ็ดชั่วโมงครับผมพรุ่งนี้ ยาวตียาวมื้อนี้ก็สองร้อยกว่ากิโลครับผม ผมเพิ่งมาฮอดหว่างบ่ายสองนี่เพราะว่าไปเปลี่ยนยางหน้าออกครับ เปลี่ยนยางหน้าเปลี่ยนพอดีอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดครับมันจั่งมีร้านยางใหญ่ ก็เลยจัดใหม่เลยครับ จัดใหม่เลย ครับผมป๋าโก้ ลำเพลิน Official ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไม่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ครับผมสำหรับคลิปนี้ สำบายดีครับ